ท่านเดช
อยากเรียนท่านประธาน กรรมาธิการ คณะกรรมาธิการ พี่น้องข้าราชการพี่น้องสื่อมวลชน ผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพรักทุกท่านครับผมเดชอิศม์ ขาวทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต5ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ นะครับ แล้วผมก็ เป็นที่สงสัยของบุคคลบางกลุ่มด้วย นะครับเมื่อกี้เพื่อนสสก็ถามว่าดูจากข่าวแล้วเป็นห่วง ว่า ข่าวออกในเชิงว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต present สั้นๆได้สรุปเพื่อความเข้าใจนะครับ ผมเนี่ยเพิ่งทราบข่าวเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับ พอทราบข่าวปุ๊บตอนนั้นประชุมสภาอยู่ ก็โทรหาพี่น้องสื่อมวลชนเลยโทรหาคุณวิชาญช่วยชูใจ แล้วคุณวิชาญก็สัมภาษณ์สด ผมก็กำชับคุณวิชาญว่าประโคมข่าวให้ดังเนาะ เพื่อกระตุ้นพี่น้องข้าราชการที่รับผิดชอบ ให้เข้มงวดกวดขันเรื่องนี้ แล้วผมกล่าวว่า เสร็จประชุมสภาวันที่ 26 อยากเข้ามาดูที่เกิดเหตุด้วยตัวเองนะครับวันที่ 22 มีการประชุมที่ ศาลาประชาคมอำเภอสิงหนครโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานที่ประชุม มีผู้การจังหวัดมีนายอำเภอมีคณะทำงานผมก็ส่งทีมงานผู้ช่วยสสเข้าร่วมประชุมด้วย เพื่อร่วมคิดร่วมแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันที่ 23 ผมได้มอบให้ผู้ช่วยสส และคณะ ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเพราะผมจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วไว้แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัด เวลาโรงงานปล่อยน้ำเสียเนี่ย ชุดเคลื่อนที่เร็วผมเนี่ยจะไปทันทีเลยนะครับเพื่อเก็บน้ำ มาตรวจแล้วเรียกโรงงานมาทำความเข้าใจนะครับผมก็ให้ชุดเคลื่อนที่เร็วออกไปตรวจ พาโดรนไปบินสำรวจเบื้องต้นและส่งรายงานไปที่ผมซึ่งผมอยู่ที่รัฐสภา นะครับ ผมกลับมาวันที่ 26 จริงๆผมนัดพี่น้องประชาชนจำนวนมากว่าจะไปตรวจที่เกิดเหตุร่วมกัน แต่ในช่วง 2-3 วันนั้นมีฝนตก อย่างรุนแรงนะครับมีพายุมีน้ำท่วม ผมก็ไม่ได้ไปในวันนั้น หลังจากนั้นครับ มีการประโคมข่าวจากบุคคลบางกลุ่มนะครับว่าให้ผมเนี่ยเกี่ยวข้องกับการบุกรุกในครั้งนี้ นะครับประโคมข่าวผมก็นั่งทนฟังเพราะเราเป็นผู้แทนเราต้องมีภูมิ ต้านทานมากกว่าคนทั่วไปนะครับทนฟังนั่ง อยู่ด้วยความเครียดเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นอีก1 วันครับจะเข้าสู่เรื่อง ปรากฏว่าคุณกรณ์ จาติกวณิช หัวหน้าพรรคกล้าเป็นเพื่อนผม นะครับโทรศัพท์มาหาผมบอกว่านายกฝากเรื่องนึง เห็นนายกประโคมข่าวเรื่อง โบราณสถาน ที่หัวเขาแดงอย่างหนัก เพราะว่า เป็นพ่อของ เลขาส่วนตัวเขาคือคุณน็อตนั่นคือคำพูดที่คุณกรบอกว่าคุณพ่อของคุณน็อตเนี่ยชื่อคุณสมบัติ เป็นคน รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนถางทางขึ้นไปหัวเขาแดง นะครับต่อจากนั้น มีคุณ อีกคนหนึ่งครับ คุณเทพเป็นผู้รับเหมา ก็ตกใจก็กลัวผมด้วยว่าผมเอาจริงเอาจัง ก็โทรสั่งหาผมว่าพี่ครับผมเป็นผู้รับเหมาครับ ผมได้ค่าจ้าง 110,000 บาท ใช้รถแมคโครทำงาน11 วัน ผมก็บอกทั้ง3ท่านว่าให้ไปแสดงตนต่อพนักงานสอบสวนนะครับข้อเท็จจริงอย่างไรเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน นะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นครับผมเพิ่งทราบและผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องกรมศิลป์ก็เพิ่งทราบว่ามีอีกจุดหนึ่งนะครับตอนแรกเรารู้จุดเดียวคือหัวเขาแดงนะครับจุดที่สองเขาน้อย จุดเขาน้อยเนี่ยครับ คนที่ทำความผิดเป็นญาติผมเอง นะครับเป็นหลานผมเองผมก็ได้นำว่าคุณต้องไปแสดงตนต่อพนักงานสอบสวน รับทราบข้อกล่าวหา รับผิดชอบต่อการกระทำผิด เพราะว่าคุณจะเป็นญาติผมเป็นญาติใครก็ไม่เกี่ยวต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ จากนั้นผมนัดประชุมที่บ้านนะครับเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตเลือกตั้งผม ก็มีผู้นำท้องถิ่นทั้งหมดไปร่วมประชุม มีพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยไปจำนวนมากนะครับ ก็ถามผมในเรื่องนี้ ผมก็ยืนยันทั้งหมดว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ถ้าผมเกี่ยวข้องแม้กระทั่ง 0.01% ผมต้องลาออกจากสสเลยนะครับ จากนั้นครับรุ่งมาอีกวันหนึ่งก็มีการออกคลิป โจมตีผมขนาดหนัก ผมเข้าไปดูในคอมเมนต์ก็ด่าผมเละเทะเลยว่าเป็นสส ทำไมชั่วช้าอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์ขอให้สูญพันธุ์ด่าไปถึงพรรค ด่าไปถึงคณะกรรมการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดว่าผมไปแก้สิ่งแวดล้อมได้ยังไง ทำลายสิ่งแวดล้อมซะเองนะครับ ทีนี้ผมอยากกลับเรียนต่อ ท่านประธานว่าตัวผมเองนั้นเป็นสสประชาธิปัตย์ ในเขตเลือกตั้งที่5ผมได้คะแนนเป็นที่1ของจังหวัด ได้คะแนนเป็นที่2ของภาคใต้ คนที่อยู่ในพื้นที่จะรู้สึกอย่างไรถ้าผมเป็นคนอย่างนั้น สองผมเป็นคนผลักดัน ให้มีคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดสงขลา มีจังหวัดแรกและจังหวัดเดียวในประเทศไทยครับ ดูแลแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมน้ำเสียลงคลองลงทะเลต่างๆเข้มงวดกวดขันคุณภาพน้ำแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำ แล้วถ้าผมมาเสื่อมเสียเรื่องนี้เสียเองเนี่ย คณะกรรมการผมจะดูผมยังไงโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำความผิดจะมองผมยังไงนะครับ ไปถึงครอบครัวผมครับ ลูกสาวผมไปโรงเรียน มีเพื่อนถามว่าพ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเหรอ เห็นพ่อปราบพวกโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียลงสู่คลอง นั่นคืออยากให้เห็นว่าความเสียหายมันเกิดมากมายนะครับสุดท้าย ผมจำเป็นอย่างยิ่งไม่รู้จะพึ่งใครแล้วพึ่งผู้ว่าผู้ว่าก็โดนด้วย นะครับ พึ่ง ทางผู้การผู้การก็โดนด้วย แต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมได้โทรศัพท์ นะครับผมตกไปประเด็นหนึ่งว่าผมโทรศัพท์มาผู้ว่าราชการจังหวัด หลังจากทราบเรื่องใหม่ๆครับบอกผู้ว่า ท่านต้องเอาจริงเอาจังนะ ท่านต้องเข้มงวดกวดขันนะ แม้บุคคลคนนั้นจะเป็นญาติผมท่านก็ต้องไม่ละเว้น แม้กระทั่งท่านรองวรณัฐที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ ท่านเป็นพยานได้ผมโทรหาท่านด้วยบอกท่านอยากเกรงใจผมเด็ดขาดนะไม่งั้นบ้านเมืองเราอยู่ไม่ได้ ใครผิดต้องว่าไปตามผิดนะครับที่ท่านวรณัฐเป็นพยานผมด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมไม่รู้จะแก้ตัวกับใคร สังคมก็วิจารณ์ผมเสียหายผมก็เลยพึ่งบารมีศาล ผมก็ไปฟ้องศาลนะครับให้ศาลสถิตยุติธรรมเป็นคนตัดสิน นะครับ เพราะ แล้วมีคนถามผมอีกว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เข้าไปพื้นที่หลังจากนั้น ประการที่หนึ่งครับ ผมถูก สงสัยว่าเกี่ยวข้อง ผมเข้าไปก็น่าจะไปยุ่งเหยิงทำให้แพยานหลักฐานมันเปลี่ยนไปได้ สองผมโดนฟ้อง คนที่ใส่ร้ายผมนะครับผมเข้าไปก็น่าจะไม่ประโยชน์ทางคดี ข้อที่สาม มีผู้แสดงตนว่าเป็นผู้ทำความเสียหายกับสถานที่แล้วนะครับมีผู้รับผิดแล้วผมอยากให้เป็นกระบวนการของกฎหมาย เป็นกระบวนการของอายุติธรรมนะครับผมก็เลยนำเรียนต่อท่านประธานนะครับวันนี้ได้พูดอธิบายละเอียด แล้วก็ได้แสดงตนอย่างชัดเจนด้วยขอกราบขอบคุณครับท่านประธานครับเรียนท่านประธานครับ ก็อยากฝากสี่ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งผมอยากให้ การกระทำความผิดเนี่ยทั้งหมด ผมว่าน่าจะไม่อยู่แค่นี้ครับน่าจะมีมากกว่านี้ส่วนจะที่ไหน ผมอยากให้ใช้แผนที่ต่างๆตรวจสอบได้ว่าเหตุเกิดเมื่อปีพ.ศ. ไหนนะครับ และแต่ละจุดต้องหาคนกระทำความผิดไว้ได้ครับ ใครทำผิดต้องรับผิดถ้าผิดใหญ่กว่าก็ต้องลงโทษหนักกว่า นะครับไอ้นี่อยากฝากไปด้วย ประการที่สามเรื่องแผนบูรณะ นะครับ ไม่ต้องรอให้คดีสิ้นสุดครับผมอยากฝากว่าการบูรณะ โบราณสถานเนี่ย ให้ สำนักศิลปากรเขต คิด นะครับระดมความคิดว่าจะแก้ยังไง สมมติว่ากฎหมายต้องบังคับว่าให้เสร็จคดีเสร็จคดีจะได้ทำเลยจะได้ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ นะครับเพราะว่าวันนี้ชาวสงขลายัง ร่วมกันผลักดันให้สงขลาสู่มรดกโลก นี่ในเดือนหน้า พวกเราต้องรับคณะจากต่างประเทศนะครับ เพื่อผลักดันให้สงขลาสู่มรดกโลก พวกเราชาวสงขลาคาดหวังมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผิดก็แยกส่วนผิดไป ส่วนการเดินหน้าก็ต้องเดินต่อไปนะครับขอกราบขอบคุณครับ